วรเศรษฐ์ ได้ไม่ได้ครับตรงนี้แตะไปแล้วครับกฤษณะถึงเส้นหลังหากกลับมาลงโลกโอ้โหไม่ได้ ยกเปลี่ยนมาที่ ธีรนัยครับ ถามชิงกัน 1-2 ภูมิดักได้ครับแต่ให้ไม่ดีแล้วได้จริงโอ้โหแม่ติดครับอีกทีหนึ่งโขกนี้ออกหลังครับไม่ได้ครับกฤษณะครับอยู่ที่บอลกฤษณะหยอดมาครับเสาไกลขึ้นบอลอยู่ไหนครับมาติดเอาติดบล็อก ภูมิเคลียร์เลยครับ ไหลต่อครับอาครับมานี่เป็นทอดครับกฤษณะซ้ายเปิดมาตรงนี้สกัดบอลแล้วชนคานโอ้โหไม่ได้ครับ เข้าขวาเกลือหนุนได้ยิงก็ติดบล็อกออกหลังครับเตะมุม เสียเสครับเปิดขึ้นมาก็น่าจะหมดแล้วครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับทำอะไรกันไม่ได้ครับคู่นี้ครับยังเสมอกันอยู่0-0ครับ ลพบุรีซิตี้กับทางราชประชา FC ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ กลับมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อครับอีก45นาทีที่เหลือครับดูว่าจะจบอย่างไรครับ เกื้อหนุนครับ กับทางยุทธพิชัย ข้ามเราครับเกื้อหนุนเปิดเข้ามาแล้วขึ้นโขกเรียบร้อยครับโอ้โห 1-0 ครับนาที57ครับโอ้โหเป็นอีลิกสตองครับ โอ้ขึ้นคนเดียวแล้วตรงนี้ครับอีลิกสตองครับ 1-0ครับราชประชานำไปแล้วครับ นันทชัย ขอเสาแรกแล้วสกิดเปลี่ยนมาเข้าทางเกื้อหนุนเตะที่มองครับเทียในเอาบอลลงแล้วไปต่อแม่เจอดักฟาวครับมาไปครับถึงขวาตรงนี้เป็นลูคัสโมลาเอสโอ้โห เข้ามือแล้วนัชชาติครับโอ้โห ยามาแล้วครับกฤษณะ เสาแรกเปิดมาโอ้โหยังทุบทิ้งไม่ได้แต่บอลยังไม่ไปไหนนะครับตรงนี้ สุดท้ายเข้ามือครับมา บอลรับประชาครับคิวละ เอาไปลงมาเฉยเลยครับแล้วไถถึงเส้นหลังหลุดมาครับเส้นหลังคิมุระไหลกลับมาแล้วจับซ้ายยิงโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ครับบอลสุดท้ายยังไม่ไปไหนครับ ธนยุทธมงมามาโคพัก เก็บได้เองเลยครับมาโค เปิดขึ้นหน้ามาไม่ไปไหนครับติดธีรวิทย์วรเศรษฐ์ขวาล็อกซ้ายมายิงครับคืนกันมา กฤษณะ ลพบุรีขึงครับ หยอดมาตรงนี้ถึงไหมวสินได้จิ้มด้วยครับแต่ว่าออกหลังไปครับ บอลยาวๆเปิดมาครับ เก็บเล่นเลยครับทางธีรพัฒน์ ธีรวิทย์ ไหลต่อวรเศรษฐ์สวยครับแล้วทะลุช่องหลุดมาครับธีรวัฒน์ สกัดออกมาได้ครับธีรวัฒน์ครับตรงนี้ครับ บอลสุดท้ายนี่ไปโดนทางเทียไทยออกไปด้วยครับ และในสนามนี่อีริกสตองนี่นอนอีกแล้วครับ แล้วโดนใบเหลืองมาแล้วตรงนี้อีริกสตองครับเรียกไปมา2ครั้งนี่ไม่ขึ้นสักครั้งเลยครับ นาทีสุดท้ายนะครับช่วงทดเวลาครับ บอลยาวเปิดมาครับ บอล2ตวัดทิ้งไปเลยครับมา ในข้างสนามนี่ปีประท้วงกันครับมาว่า อีริกสตองนี่เข้ามาโดยยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ก็ต้องมาอธิบายกันเลยครับตรงนี้ อ้าวอย่างนี้เหลือง2ครับเนี่ย โอ้เหลือ10คนครับ โอ้โห คือเข้ามายังไม่ได้รับอนุญาตครับอีริกสตองครับตรงนี้ครับ โอ้ คือเข้ามาโดยยังไม่รับอนุญาตนะครับจังหวะ ปฐมพยาบาลตรงนี้ครับโอ้แล้วเหลือ10คนเลยราชประชาตรงนี้ครับ โอ้เอาครับ คือยังไม่ได้รับอนุญาตนะครับ โหยังไม่ออกครับตรงนี้อีริกสตอง ลูคัสโมราเอสต้องวิ่งมาพยุงเลยครับ ก็ ถ่วงครับแบบนี้ พบทำเปิดไม่ดีเอาครับบอลของทางธนภพให้ขึ้นหน้ามาสุดท้ายไม่ทันครับมาจบเกมก็เป็นว่าราชประชาบุกมาเอาชนะลพบุรีซิตี้ไปสกอร์1-0ครับตรงนี้ครับ